สวัสดีครับพี่น้องชาว eFootball Mobile ทุกคนทุกท่านนะครับพบกับผมจารย์ต้องอีกเช่นเคยนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับจะมาสอนวิธีการอัพค่าพลังกุนเด้นั่นเองนะครับ ซึ่งกุนเด้ร่างนี้นะครับ ก็จะเป็นร่างในแพ็ค ที่นำเหรียญ No Meeting Contact 5 ดาวไปแลกนั่นเองนะครับโอเคนะครับ ไปดู playing style ของกุนเด้นะครับก็จะเป็น playing style Extra Front Man นั่นเองนะครับ สามารถเล่นได้ 2ตำแหน่งเลยนะครับ ก็คือเซนเตอร์กับแบ็คขวานั่นเองนะครับ มาดูค่าทีม play style ของกุนเด้นะครับก็จะมี Possession Game นะครับ 80 นะครับ ถ้า ใครสาย Possession ก็จะแบ่งแต้มมาอัพค่าทีมสไตล์น้อยหน่อยนะครับ Quick Counter นะครับ 66 นะครับ Long Ball Counter 60 นะครับ เอาไว้55 นะครับ แล้วก็ Long Ball 58 นั่นเองนะครับ โอเคนะครับ ไปดูวิธีการอัพกุนเด้นะครับ ก็เราต้องไปอัพเลเวลที่1ให้เต็มก่อนนะครับ กดไปที่รูป marker ตัวนี้นะครับ เราต้องไปอัพ เลเวลให้เต็มนะครับ กุนเด้ร่างนี้นะครับก็จะมีเลเวลอยู่ที่ 19 นั่นเองนะครับ เมื่อทำเลเวลตันก็จะมีแต้ม Position Point 36 แต้มนะครับ เมื่อเลเวลเต็มแล้วก็กดคำว่า Process แล้วก็ Process อีกครั้งหนึ่งนะครับ ดูวิธีการอัพกุนเด้นะครับ ร่างนี้ตันที่ 97 นะครับ โอเคกดไปที่ตัวนักเตะนะครับ เราก็จะได้แต้ม Position Point มาที่ 36 แต้มนะครับ ต่อไปจะไปอัพค่าพลัง Player Position นะครับ กดไปที่รูปคนตัวนี้นะครับ จะไปอัพค่าพลัง Player Stat นะครับ โอเคนะครับ กดไปที่ Player Stat ก่อนนะครับ ในกรณีที่เรายังไม่แบ่งแต้ม ไปอัพค่าทีมสไตล์นะครับ ก็ให้พวกเรา อัพค่าพลัง Rivalry Strength ตัวนี้ครับ รูป stud ตัวนี้นะครับ 4 แต้มนะครับ อันนี้ในกรณีที่เรายังไม่แบ่งแต้มไปอัพค่าทีมสไตล์นะครับ แล้วก็ Aerial Strength นะครับ 6 แต้มนะครับ ตัวนี้ครับ 6 แต้มนะครับ Defending นะครับ 12 แต้มนั่นเองนะครับ นี้นะครับ แต่ถ้าเป็นก่อนแล้วนะครับ ผมแนะนำ ให้แบ่งแต้มไปอัพค่าทีมสไตล์จะดีกว่านะครับ เพื่อจะไปแบก ค่าทีมสไตล์ให้ กองหน้านั่นเองนะครับ เมื่ออัพแบบนี้นะครับ ก็จะมี overall rating อยู่ที่ 95 นะครับ ค่าพลังสวยมากนะครับ โอ้โห ดูค่าพลังเกมรับก็สุดๆเลยนะครับ โอเคนะครับ ในกรณีที่เรายังอยากแบ่งแต้มไปอัพค่าทีมสไตล์นะครับสมมติว่าเราอยาก ลดค่าพลัง Rivalry Strength ลง 1 แต้มนะครับเดี๋ยวไปอัพ ค่าทีมสไตล์นะครับ เราก็จะเหลือแต้ม Position Point 1 แต้มนะครับ ถ้าเราอยากลดค่าพลัง ตัวนี้นะครับ Aerial Strength นะครับ เหลือ 5 แต้ม เราก็จะเหลือแต้ม Position Point 2 แต้มเพื่อไปอัพค่า team playstyle นะครับ ถ้าเราอัพ ลดค่าพลัง Defending ลงนะครับ เหลือ 11 แต้ม เราก็จะเหลือแต้ม Position Point 3 แต้มนะครับ เพื่อไปอัพ ค่า team playstyle นั่นเองนะครับ อัน เราจะลดค่าพลังไหนก็ได้นะครับ ก็คือกุนเด้ จะตันที่ 97 เหมือนเดิมนั่นเองนะครับ ส่วนตัวผมแนะนำให้ลดค่าพลัง Defending ลง 1 แต้มครับ เพื่อจะไปอัพ ถือว่าอยากอัพ Quick Counter ก็ลดค่าพลัง Defending ลงนะครับ 1 แต้ม เพื่อจะเหลือแต้ม Position Point 3 แต้มนะครับ แต่ถ้าใครสาย Position นะครับ สาย Position ก็ลดค่าพลัง Aerial Strength ลงก็ได้นะครับ เพื่อจะไปอัพค่า team style ให้ตัน 99 นั่นเองนะครับ โอเคนะครับ ส่วนตัวผมก็จะไปอัพเป็น Quick Counter นั่นเองครับ ก็ลดค่าพลัง Defending ลง 1 แต้มเพื่อจะได้แต้ม Position Point 3 แต้มนั่นเองนะครับ โอเค ก็ตามใจชอบเลยนะครับ โอเคนะครับ เมื่อได้ตัวนี้แล้วก็กด Process นะครับ แล้วก็กด Confirm นั่นเองนะครับ โอเคนะครับ ต่อไปจะอัพค่าพลัง team playstyle นะครับ ตรงนี้นะครับ ผมก็จะอัพ Quick Counter ไป 3 แต้มนะครับ เพื่อจะให้ค่าพลัง playstyle ตรงนี้เป็น 96 นั่นเองนะครับ ถ้าใครสาย Position ก็ แบ่งแต้มมา 2 แต้มก็ได้นะครับ โอเคนะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับ เมื่อได้แล้วก็กด Process นะครับ แล้วก็กด Confirm ไปนะครับ กุนเด้ก็จะตันที่ 97 นั่นเองนะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับสำหรับวิธีการอัพค่าพลังจูดกุนเด้ ตำแหน่ง CB ของสโมสร FC บาร์เซโลนานั่นเองนะครับ โอเคนะครับสำหรับคลิปนี้ก็เอาไว้เพียงเท่านี้นะครับ ถ้าถูกใจหรือเป็นประโยชน์ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปของช่องจารย์ต้อง PES Mobile ด้วยนะครับฝากติดตามคลิปต่อไปด้วยนะครับ ขอบคุณครับ